คิดถึงจังเลยคุณเพลง ลำแขนเรียวเล็กของใครคนหนึ่ง สอดลอดเอวกิ่วเข้ามาจากทางด้านหลัง เพลงขวัญปล่อยมือจากกระถางดอกไม้เปล่า ทิ้งตัวลงบนพื้นอย่างลืมตัว มือเล็กจับมือที่กำลังสวมกอดเธออยู่อย่างอัตโนมัติ พร้อมกันนั้นก็หมุนร่างสวย มองหน้าคนที่กำลังสวมกอดเธออยู่อย่างตื่นเต้น น้ำเสียงที่คุ้นชินทำให้เพลงขวัญเปิดตากว้างออกมาอย่างอัตโนมัติ คุณจอย ดวงตาคู่งามเปิดโพลงขึ้นมาสุดแสนจะดีใจ คุณจอยมาได้ยังไงคะนี่ แล้วนี่ รู้ได้ยังไงคะว่าเพลงอยู่ในห้องเก็บของเนี่ยค่ะ เอ่ยถามคนที่กำลังกอดเธออยู่อย่างตื่นเต้น ก็มาเซอร์ไพรส์คุณเพลงนี่ค่ะ มองหน้าคนตรงหน้าด้วยดวงตาพาระยับไหว คุณเพลงรู้ไหม จอยคิดถึงคุณเพลงมากเลย ดวงตาคู่งามจ้องมองหญิงคนรักอย่างรักใคร่ ถ้ารออีกวัน ที่ไม่ให้เจอหน้าคุณเพลง ใจจอยคงจะขาดแน่เลยล่ะค่ะรู้ไหม ไม่พูดเปล่าใบหน้างามก็โน้มเข้าหาคนที่อยู่ในอ้อมกอดอย่างอดใจไว้ไม่ไหว เรียวปากงามไร้ลิปสติกปกปิดความสวยนุ่มของเพลงขวัญน่าสัมผัสยิ่งนัก นิ้วเรียวยกขึ้นไร้ ด้วยหัวแม่มืออย่างเบามือ พร้อมกันนั้น นิ้วงามก็จับปลายคางมน ตรึงไว้อย่างตั้งใจ จอยคิดถึงคุณเพลงที่สุดเลย จบประโยคปากนุ่มของเพลงขวัญ ก็ได้รับการสัมผัสอย่างอ่อนละมุน จากปากบางของคนตรงหน้าอย่างใส่ใจ คุณจอยคุณจอยคะ เพลงขวัญกระซิบด้วยเสียงที่สั่นๆ ปฏิกิริยาตอนนี้ของเพลงขวัญ ดูเหมือนเผยอปากรับจุมพิษจากหญิงคนรักอย่างเต็มใจ จุมพิษผะแผ่วแสนหวานอ้อยอิง ดูดขบเม้มเลี้ยวปากงามบนบ้างล่างบ้างสลับกัน คุณชอย เพลงขวัญควานเสียงออกมาผะแผ่ว ด้วยสัมผัสละมุนที่เธอได้รับ สร้างความวาบหวามสุดแสนเจริญจวน พร้อมกันนั้นเรียวปากงามก็เผยอรับจุมพิษจากหญิงคนรัก อย่างเต็มใจ จุมพิษสุดแสนละมุนในตอนแรกแปรเปลี่ยนเป็นดูดดื่มมากขึ้นเรื่อยๆความรันจวนจากรสสัมผัสผละแผ่ว เปลี่ยนแปลงจนกลายเป็นเหล้าร้อนในที่สุด ลิ้นเล็กเกาะเกี่ยวกับวัดลัด ซอกไซในโพรงปากนุ่มอย่างหิวกระหาย เสียงควันอู้อี้ของเพลงขวัญ สร้างความรันจวนใจ ให้เจ้าของลิ้นเล็กเลียวนั้นยิ่งนัก ปันตะวันประกบปากเข้าหาปากอิ่มอย่างเสน่หา ตักตวงความหอมหวานล้ำนั้นอย่างเต็มที่ ไม่นานรสสัมผัสที่ได้รับ ทำให้เพลงขวัญ ก็ตอบกวัดรัดลิ้นเลียวเล็กนั้นกลับไปเช่นกัน สัมผัสที่ได้รับจากกันและกัน ล้วนแต่ก่อเกิดความซ่านวาบหวามจวนคลั่ง การสัมผัสละมุนหวานก่อเกิดเป็นความโหยหาอย่างไม่รู้จักพอ ในรสเสน่หานั้น ความถวิลในกันและกันทำให้ต่างคนต่างตักตวงจากสัมผัสนั้น อย่างหิวกระหาย มือที่กอดเอวคอดกิ่วอยู่นั้น เริ่มไม่อยู่นิ่ง เลื่อนลงไปตามสีข้าง และเกาะกุมใต้ทรวงนุ่มหยุ่นนั้น อย่างเผลอไผล ก่อนจะขยับคลึงทรวงงามนั้นอย่างเบามือ เพลงขวัญควานเสียงออกมาอย่างพอใจ ในสัมผัสนั้นอย่างลืมตัว ล่างงามเบียดตัวแอ่นเข้าหา มือของหญิงคนรักอย่างตั้งใจ ปากบางของบรรทวันผาห่าง จ้องมองดวงหน้างามที่อยู่ตรงหน้าอย่างหลงไหล ซึ่งตอนนี้ริมฝีปากของเพลงขวัญอิ่มบวมเป่งขึ้นมาอย่างน่ามอง คุณเพลง ควานเสียงเรียกหญิงคนรักออกมาอย่างลืมตัว คุณเพลง สวยยังเลยค่ะ พูดพร้อม ยื่นปากกดลงบนซอกคอละหงสูดกลิ่นหอมจากคอละหงนั้นยังหลงไหล ดูดขบเม้มซ้ายเล็มกินความหอมหวานหนักขึ้นเรื่อยๆเพลงขวัญใบหน้าแดงซ่านด้วยเลือดสาวที่สูบฉีดแรงกว่าเดิม คุณจอย หญิงสาวควานเสียงออกมาได้เท่านั้น ปากของปานตะวันก็เลื่อนมาประกบติดไว้แน่น มือขยับขึ้นมาปลดเปลื้องกระดุมเสื้อเชิ้ตตัวโคร่งอย่างคล่องมือ พร้อมกันนั้น ตะขอบาเชียตัวน้อยก็หลุดออกอย่างง่ายดาย จนเนื้อนวลนิ่มอวบอุ่น ไร้พันธะปิดกั้น มือเล็กซ้อนเข้าใต้ฐานกลมกลึง ลูบไล้สูงขึ้นมาบนยอดฐาน แล้วกดมือลงเสียดสีไปมา จนปลายสีชมพูงอนอ่อนแข็งเป็นไต เพลงขวัญเสียวซ่านจนใจจะขาดร้อนๆทำให้ปากงาม อยากจะเปล่งเสียงครางออกมา เพื่อระบายความรู้สึกอย่างสุดกลั้น หากแต่เขาทำไม่ได้เพราะปากยังคงถูกประกบปิด มือเล็กลูบไล้บทคลึงกระทั่งเนื้อนวลทั้งคู่แข็งชูชันสารลิกได้ที่ ร่างบางของปันตะวันก็ถอยล่นลงเข้าหาอย่างตั้งใจ ร่างบางของเพลงขวัญสะดุ้งสุดตัว เมื่อดอกบัวงามถูกบรรจงลมเรียด้วยลิ้นที่อุ่นซ่าน ปานตะวันตวัดลัดปากวนรอบเต้างาม ขบงับ เล่งดูดเม้มอย่างหิวหาย ลิ้นร้อนๆตวัดลมเลียเต็มลีลาจนร่างบางของเพลงขวัญ แอ่นตัวสู้ลิ้นของหญิงคนรักยังลืมตัว ระหว่างนั้นมือบางร้อนฉ่าอีกข้าง ก็ตวัดลงไปข้างชายขอบของกางเกงขาสั้นตัวงาม ลูบไล้ขาอ่อนเรียวงามอย่างละมุนมือ ก่อนจะเกี่ยวตะขอปลดออกอย่างคล่องมือ ลูดซิป แล้วไล่ลงไปปลายเท้าอย่างจงใจ ไม่นานแพตตี้น้อยตัวบางก็ตามลงไปติดๆเมื่อไล้อาภรณ์ปิดกั้นปานตะวันก็เลื่อนตัวลงต่ำ นั่งคุกเข่ากับพื้น หลังจากร่างงามของหญิงคนรัก ชนกับผนังห้องที่อยู่ใกล้อย่างรู้งาน เพลงขวัญหน้าร้อนเผา ทั้งๆที่ซ่านสยิวกับสัมผัสอันสนิทแนบเนื้อเช่นนั้นอย่างสั่นวิวในหัวใจ เพลงขวัญพยายามสายเอวหนี แต่ถูกมือบางออกแรงยึดสะโพกผายตรึงไว้แน่น พร้อมกันนั้นใบหน้างาม ก็เคลื่อนลงเข้าหา กุหลาบงามอย่างอดใจไว้ไม่ไหว เสียงครวญครางเริ่มดังเล็ดลอดออกจากปากบางลูกกระจับของเพลงขวัญ อย่างสะกดไว้ได้ยากยิ่ง ริมฝีปากบางกดเม้มเข้าหากันไว้แน่น เพื่อสะกดกั้นเสียงครางเอาไว้ ไม่ให้เปล่งออกมาให้ได้อาย เลี้ยวขาเลี้ยวยาวอีกข้างถูกยกพาดไหล่บางของคนที่นั่งคุกเข่าอยู่อย่างตั้งใจ คุณจอย อย่าค่ะ ร่างบางสั่นละลิกผวาเข้าหาดวงหน้างามอย่างอดใจไว้ไม่ไหว สองมือบางสอดเข้าขยุ้มผมคนที่นั่งอยู่ตรงหน้าเอาไว้อย่างแน่น พร้อมกันนั้นร่างงามก็แอ่นตัวเข้าหาอย่างแนบชิด คล้ายกลัวว่าอีกคนจะผละห่างอย่างน่าใจหาย ความเสียวซ่านที่ได้รับทำให้เรือนร่างงดงามแอ่นหยัดเข้าหาปากเรียวนั้นอย่างไม่เกี่ยงงอน มือบางกดศีรษะของหญิงคนรักเอาไว้แน่น เพลงขวัญส่งเสียงครางอู้อี้ไม่ขาดปาก เธอยอมรับกับตัวเองอย่างไม่อายว่า เธอหลงไหล รสปากลิ้นของหญิงคนรักเสเหลือเกิน การถูกสัมผัสอย่างแนบชิดนั้นทำให้เพลงขวัญปั่นป่วนไปทั่วร่าง ไม่ต่างอะไรไปจากคนที่กำลังบ้าคลั่ง ด้วยอารมณ์กำหนัดเล่นงานก็ไม่ปาน ปานตะวันปนเปรอจนหญิงคนรัก หวีดร้องในลำคอครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างกลั้นไม่ไหว คุณจอย เพลงขวัญควานเสียงออกมาอย่างลืมอาย สมองหมุนติ้ว เมื่อหญิงคนรัก รัวลิ้นเร็วขึ้นอย่างตั้งใจ เพลงขวัญ อยากจะกรีดร้องให้สุดเสียง เพื่อระบายความอัดแน่นที่อยู่ข้างในอย่างเอ่อล้น แต่สิ่งที่เธอเลือกทำคือพยายามกัดริมฝีปากบางเอาไว้แน่นจนห่อเลือด ขณะเดียวกันผีเสื้อนับร้อยก็บินวนอยู่ทั่วท้องน้อยอย่างชวนให้เกิดความหลงไหลอย่างสุดกลั้น ปานตะวันเล็มกินความหอมหวานจากกลีบกุหลาบงามนั้นอย่างไม่รู้สึกอิ่ม ไม่ไหวแล้วค่ะคุณจอยจ๋า ขณะนั้นหน้าท้องแบนราบของเพลงขวัญก็ขมวดเกร็ง อย่างสุดกลั้น ก่อนที่ร่างงามของเธอจะกระตุกอย่างแรงโดยมีสายลุ้งพลั่งพรายและยับไหวพาดผ่านมาให้สัมผัสที่สุดทางของอีกฝั่ง ปานตะวัน ยกขาเรียวสวยของหญิงคนรัก ลงจากบ่าบาง เหยียดตัวลุกขึ้นโอบกอดร่างงามตรงหน้าอย่างแนบชิด ซึ่งตอนนี้เพลงขวัญสั่นสะท้านไปทั่วร่าง พร้อมเสียงหอบหายใจดังกระเสาถูกใจปานตะวันยิ่งนัก คุณเพลงหวานจังเลยค่ะ ความหวานของคุณเพลงไม่เปลี่ยนเลย เสียงแหกผ้ากระเสาดังขึ้นอยู่ข้างหู ทำเอาเพลงขวัญซ่านสยิวขึ้นมาคลามคลันอีกรอบ คุณจอยคุณจอยน่ะ ทำอะไรก็ไม่รู้ นี่มันห้องเก็บของนะคะ ดูสิ ชุดเปื้อนหมดแล้ว ตำหนิอีกคนออกไปอย่างไม่ค่อยจริงจังสักเท่าไหร่ <laughs> ก็คุณเพลงน่ากินมากนี่คะ และจอยก็คิดถึงคุณเพลงมากด้วย ถ้าให้รอต่อไปแม้แต่วินาทีเดียว จอยคงขาดใจตายแน่เลยค่ะ ถ้าไม่ได้กอดไม่ได้สัมผัสไม่ได้ อย่างเมื่อกี้อะค่ะ ดวงตาคู่งามพาวระยับไหวขึ้นมาแทบทันที ที่คิดถึงกิจกรรมสุดแสนจะว่าหวาเมื่อครู่นี้ คุณจอยน่ะ เพลงอายนะคะ ดูสิคะ ปากปฏิเสธคุณจอยอยู่ล่ำๆ แต่ร่างกาย กับเบียดเข้าหาคุณแทบทันทีที่คุณต้องการ จบประโยคใบหน้างามก็แดงซ่านขึ้นมาแทบทันที ด้วยเธออายกับพฤติกรรมสุดเร่าร้อนของเธอเมื่อครู่ใหญ่ๆนี้ <laughs> ไม่ต้องอายจอยหรอกค่ะคุณเพลง จอยดีใจมากเลยนะคะ ที่คุณเพลง อยากให้จอยสัมผัสนะคะ ดวงตาคู่งามจ้องมองคนตรงหน้าอย่างดีใจ ที่เธอรับรู้ว่าหญิงคนรักต้องการสัมผัสจากเธอมากแค่ไหน คุณจอยน่ะ อย่าทำอย่างนี้อีกนะคะนี่มันห้องเก็บของนะ ถึงแม้เพลงจะทำความสะอาดไว้ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดใครผ่านมาเห็นเข้ามันจะไม่งามนะคะ อะไร ไม่งามอะไรคุณเพลง คุณเพลงน่ะ งามไปทั้งล่างเลยอะค่ะ จอย confirm ตอบออกไปด้วยดวงตาพาวระยับไหว คุณจอยน่ะ ยังจะมาพูดอีก จบประโยคจมูกเรียวเล็กก็ย่นเข้าหากัน พร้อมริมฝีปากได้รูป ก็ยื่นออกไปข้างหน้า ส่งให้คนใบหน้างามยังนึกหมั่นเคี้ยว <laughs> เอาละค่ะคุณเพลง อย่าทำหน้าตาน่ารักอย่างนั้นสิคะ เดี๋ยวก็โดนกลืนกินอีกหรอกค่ะ คุณจอยน่ะไม่เอาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่มาเห็น ติดตะขอข้างหลังให้เพลงเลย แล้วก็ กระดุมเสื้อนี่อีกใครเป็นคนปลดออก ก็จัดการติดให้เรียบร้อยเลยนะคะ ใบหน้างามมองหน้าหญิงคนรักอย่างเจ้าเล่ห์ <laughs> ได้สิคะ ไม่นานร่างงามของเพลงขวัญ ก็อยู่ในชุดเดิมอย่างเรียบร้อย ด้วยฝีมือของคนที่ถอดมันออกอย่างชำนาญในตอนแรก คุณจอยน่ะ คล่องเชียวนะคะแซวหญิงคนรักออกไป อย่างสุดรัก ไม่ได้สิเดี๋ยวมีใครมาเห็นจอยอ่ะห่วงคุณเพลงมากเลยนะคะ ตอนนี้ไป ห้ามให้ใครมองเกิน2 วิ พูดกับหญิงสาวตรงหน้า ด้วยอาการที่ดูจริงจัง โอ้ยคุณจอยน่ะพูดอะไรก็ไม่รู้เซียวจริงคุณนี่ เล่ามายังไงคะเนี่ย ทำไมไม่บอกเพลงก่อนว่าจะมา แล้วรู้ได้ยังไงว่าบ้านเพลงอยู่ตรงนี้ คำถามเป็นชุดเอ่ยถามหญิงคนรักออกไปด้วยความใคร่รู้ จ้าตอบแล้วจ้า แต่ก่อนอื่นเราออกไปจากที่นี่กันเถอะเดี๋ยวคุณแม่สงสัยว่า ทำไมเพลงหายไปนานนะคะ <laughs> โอเคต้องมาพูดเลยคุณจอย พ่อคุณนั่นแหละ ถ้าคุณแม่สงสัยค้อนวงใหญ่ส่งให้หญิงคนรักอย่างเปิดเผย แล้วมายังไงคะ ยังไม่ตอบเพลงเลย เอ่ยถามพร้อมคล้องแขนเรียวเล็กไปที่แขนของคนรักอย่างรักใคร่ ออกแรงดึงให้อีกคนออกเดินตาม แล้วทั้งสองก็ออกจากห้องเก็บของพร้อมๆกัน เอ้า ก่อน กลับมาจากญี่ปุ่นตั้งแต่วันไหน ใบหน้างามของเพลงขวัญยิ้มร่าออกมาอย่างเปิดเผยเมื่อเห็นเพื่อนรักนั่งคุยอยู่กับแม่ของเธอที่ห้องรับแขก ดาหลันยิ้มกว้างออกมาส่งให้เพื่อนรักอย่างเต็มหน้า กลับมาเมื่อวานนี้จ้ะ ตอบเพื่อนสาวออกไป หลังจากคนมาใหม่ทั้งสองนั่งลงโซฟารับแขกอีกตัวข้างๆเธอ ไปตามเจอที่ไหนคะคุณจอยนี่ก็พูดกับคุณแม่อยู่เลยว่าจะไปตามช่วยเห็นหายไปนานนะคะ ค่ะคุณกรณ์ ตามเจอที่ห้องเก็บของนะคะ ตอบคนถามออกไปด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มหวาน เพลง ทำไมมอมแมมขนาดนั้นล่ะลูก ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดีไหมแล้วค่อยลงมาคุยกับเพื่อน มองสำรวจลูกสาวไปทั่วเรือนร่างงาม ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ พอดีกรกะว่ามาวันนี้ ก็มาส่งคุณจอยเท่านั้น นี่ก็จองตั๋วกลับแล้วล่ะค่ะ ถ้าช้ากว่านี้ กรกลัวว่าจะไม่ทันเครื่องอะค่ะ อะไรหนูกร มาถึงนั่งก้นยังไม่หายร้อนเลย จะกลับแล้วเหรอคะนี่ ประมุขเจ้าของบ้านแสดงความคิดเห็นออกไปอย่างนึกแปลกใจ ค่ะคุณแม่ พอดีกรเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นนะคะ ไม่อยู่หลายวัน มีงานที่ต้องไปเคลียร์เยอะเลย นี่ ก็ทนคำลบเล้าของคุณจอยเธอไม่ไหว เลยต้องมาส่งก่อนที่จะขาดใจนะคะ แซวพี่สาวของหญิงคนรักออกไปยิ้มยิ้ม ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะหนูกร มองหน้าเพื่อนรักของลูกสาวด้วยความฉงนในประโยคนั้น ก็คุณจอยนั่นสิคะแม่ คิดถึงไอ้เพลงมาก ไม่เป็นอันทำอะไรเลยค่ะ กรก็เลยมาส่งที่บ้านเนี่ยค่ะ แล้วกรก็ถือโอกาสลาแม่เลยนะคะ หนูฝากคุณจอยกับแม่เลยนะคะ กรขอตัวแล้วกัน แท็กซี่รออยู่ข้างนอกนะคะ ภารกิจของกรเยอะเหลือเกิน มองสบตาประมุขเจ้าของบ้านด้วยดวงตากลมแป๋ว กรต้องกลับไปสะสางอะไรต่อมีอะไรอีกมากมายเลยนะคะแม่ เฮ้ย อะไรจะขนาดนั้นล่ะหนูกร ถามเพื่อนรักของลูกรักออกไปด้วยความกังขา เอาที่สบายใจแล้วกันนะลูก แม่ล่ะ คิดว่าจะทานข้าวกับแม่ก่อน แต่ถ้าหนูกรรีบ แม่ก็ไม่ขัดหรอกนะลูก นวลปรางพูดกับเพื่อนรักของลูกสาวอย่างเข้าใจ ถ้างั้นเพลงเดินไปส่งกรหน่อยนะลูก หันไปยังลูกสาวอย่างเข้าใจ ค่ะ แม่ ไปกรเดี๋ยวเราไปส่ง เป็นไง เที่ยวญี่ปุ่นสนุกไหม ถามเพื่อนรักออกไปยิ้มยิ้ม ก็สนุกดี เห็นคุณพาเธอมีความสุข เราก็พลอยสุขไปด้วยน่ะ ทั้งที่จริงกรก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอก เพราะที่นั่นน่ะ มันหนาวมาก ตอบเพื่อนรักออกไปไม่ค่อยจะเต็มเสียง ก็ดีออก หนาว แต่ก็มีคนคอยกอดอยู่ข้าง คงจะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่หรอกมั้งใช่ไหม แซวเพื่อนรักออกไปยิ้มยิ้ม <laughs> ไม่ต้องมาพูดเลย เมื่อกี้ไปทำอะไรกับคุณจอยมา ผมเผ้ายุ่งเหยิงขนาดนั้นน่ะ พูดแซวเพื่อนรักกลับไป ดวงตาคู่งาม มองหน้าเพื่อนรักอย่างรู้ทัน ก้อนน่ะ ดูออกขนาดนั้นเลยเหรอ ถามเพื่อนรักออกไปอย่างนึกหวั่น พร้อมกันนั้น ดวงตาคู่งามก็เปิดกว้าง มองหน้าเพื่อนรักอย่างตกใจ ก็พูดถามอย่างนั้นแหละ แต่ตอนนี้รู้แล้วล่ะ ว่าเธอกับคุณจอย ไปทำอย่างว่ามาน่ะ พูดแซวเพื่อนรักออกไปยิ้มยิ้ม ไม่ต้องเลยก่อน มาหลอกถามเราเหรอนี่ ร้ายนักนะเพื่อนคนนี้เนี่ย ใบหน้างามแดงซ่าน เป็นลูกตำลึงสุกขึ้นมาแทบทันที ด้วยนึกอายเพื่อนรักขึ้นมาคลามคลันเมื่อคิดถึงกิจกรรมที่เธอกับหญิงคนรักทำร่วมกันเมื่อครู่ใหญ่นี้ เอ้า จะมาตีแขนฉันทำไมไร้เพลงก่อนเจ็บนะ พูดพร้อมกับยกมือขึ้นลูบแขนไปมาอย่างนึกประท้วงเพื่อนสาว ต้องโดนเสียบ้างแหละไอ้เพื่อนเจ้าเล่ห์มองหน้าเพื่อนรักกลับไปอย่างนึกหมั่นเคี้ยว บางคนสนใจแต่ความรู้สึกของตัวเอง จนไม่สนว่าใครจะรู้สึกยังไงเสียใจแค่ไหน แต่ในขณะเดียวกันคนบางคนก็เอาแต่ทำอะไรตามใจคนอื่น จนลืมที่จะดูแลความรู้สึกของตัวเอง เพลงขวัญรู้ดีว่าเพื่อนรักคนนี้ของเธอแคร์คนรอบข้างมากแค่ไหน ไม่มีวันไหนหรือครั้งไหน ที่ขอความช่วยเหลือเพื่อนคนนี้กลับไปแล้ว จะถูกหมางเมิน ครั้งนี้ก็เช่นกันเมื่อหญิงคนรักของเธอขอร้องดาหลันเพื่อนรักก็ไม่แม้แต่จะปฏิเสธเลยที่จะพาหัวใจของเธอมาส่ง แม้นตัวเธอเองจะยังเหนื่อยจากการเดินทางแค่ไหนแต่เพื่อนรักก็เลือกที่จะทำตามความต้องการของคนรอบข้างเสมอ นี่คือจุดเด่นของเพื่อนรักที่ทำให้เพลงขวัญซาบซึ้งในหัวใจยิ่งนักในนิสัยข้อนี้ของเธอ เอาล่ะเดี๋ยวก่อนกลับก่อนนะ ต้องรีบกลับให้ทันเครื่องนี่ก็ปล่อยให้คุณพาเคลียร์งานอยู่คนเดียวปล่อยให้อยู่คนเดียวนานชักเริ่มคิดถึงแล้วสิ พูดกับเพื่อนรักออกไปด้วยใบหน้าที่แตะแต้มไปด้วยรอยยิ้มหวาน เมื่อได้คิดถึงคนของหัวใจขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ เพลงเข้าใจ แล้วก็เดินทางปลอดภัยด้วยนะเพื่อนรัก เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเรากับคุณจอยก็คงจะกลับ รอให้เพลงกล้าบอกคุณแม่ก่อน ว่าคุณจอยขอเพลงแต่งงานน่ะ ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีกลัวแม่เสียใจนะก่อน ใบหน้าเศร้าหม่นผุดผายขึ้นมาบนใบหน้างามแทบทันทีเมื่อได้คิดถึงภารกิจครั้งใหญ่ที่ยังไม่สะสางเลยในครั้งนี้ ก็ใจเย็นๆแล้วกันนะเพลงค่อยๆพูด ก่อนคิดว่าคุณแม่คงเข้าใจอยู่หรอก ดูท่านก็เห็นชื่นชมคุณจอยอยู่นะ เห็นพูดคุยกันถูกคอ บางทีมันอาจจะไม่มีอะไร น่าเป็นห่วงอย่างที่เพลงคิดก็ได้ สะสางธุระนี้ให้เสร็จก่อน ค่อยกลับไปก็ได้ เพราะคุณพาก็ฝากมาบอกอยู่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องบริษัท เดี๋ยวคุณพาเธอดูแลต่อให้ เพลงกับคุณจอยกลับไปค่อยว่ากันอีกทีว่าจะยังไง เอาเป็นว่า กรเป็นกำลังใจให้นะ มองหน้าเพื่อนรักด้วยความเข้าใจ คนที่รักและหวังดีกับเพลงขวัญรู้ดีว่า เขาจะไม่มีวันทิ้งเธอในตอนที่เธอเจอกับปัญหา และแม้นว่าบางเรื่อง เพื่อนรักจะช่วยได้ไม่มากมาย แต่อย่างน้อยเพื่อนรักของเธอก็คอยอยู่ข้างๆเสมอ คอยรับฟัง คอยให้กำลังใจ และไม่เคยเลยที่จะปล่อยให้เธอต้องพบเจอกับปัญหาต่างๆเพียงลำพัง ขอบคุณมากเลยนะกรณ์ เดินทาง จากต่างประเทศมาเหนื่อยๆ ก็ยังจะมาส่งคุณจอยที่นี่อีก กรณ์คงเหนื่อยแย่เลยนะนี่ ยังไม่ได้พักเลย <laughs> ไม่เป็นไรหรอก เห็นคุณจอยมีความสุข ก็สุขใจไปกับคุณเธอด้วยแหละ เพลงเชื่อไหม ก่อนมาเนี่ย คุณจอยเธอดูเศร้ามากเลย บ่นแต่คิดถึงเพลง ถ้าจะปล่อยให้มาเองก็กลัวว่าจะมาไม่ถูก ถ้าจะให้เพลงไปรับที่สนามบิน คุณจอยก็บอกว่าอยากมาเซอร์ไพรส์เพลงน่ะ เราก็เลยตัดสินใจมาส่งนี่แหละ สารภาพกับเพื่อนรักออกไปอย่างเข้าใจ ไม่ต้องเป็นห่วงเราหรอกนะ เราน่ะสบายมาก เหนื่อยแค่นี้ไม่เท่าไหร่หรอก มากกว่านี้เราก็เคยเจอมานักต่อนักแล้ว บอกเพื่อนรักออกไปด้วยอยากจะลดความเป็นห่วงในดวงตาคู่งามนั้น แม่ superwoman แซวเพื่อนรักออกไปด้วยใบหน้าที่สุดแสนจะสดใส เอาไปได้แล้ว เดี๋ยวไม่ทันเครื่อง ตกเครื่องไปไม่ทัน คุณพาร้องไห้ขี้มูกโป่งรอ เพลงไม่รับประกันนะ แซวเพื่อนรักออกไปอย่างอารมณ์ดีเป็นพิเศษ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เตือน งั้นเราไปก่อนนะ ขอให้พูดคุยกับคุณแม่สำเร็จนะ เราจะได้เป็นเพื่อนเจ้าสาวสักที มองหน้าเพื่อนรักยิ้มยิ้ม จ้า ไปได้แล้ว รถแท็กซี่สตาร์ทรออยู่นานแล้วน่ะ เพลงขวัญเดินไปส่งเพื่อนรักด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข เพลงขวัญรู้ดีว่าภารกิจในครั้งนี้ เธอจะพยายามทำให้เต็มที่ หากมันไม่เป็นอย่างที่เธอคาดหวังไว้ มันก็ไม่มีอะไรที่เธอจะต้องเสียดาย เพราะอย่างน้อยมันก็ดีกว่าการที่เธอไม่พยายามอะไรเลย